แล้วว่าทำรู้พอเอาที่พอรู้ได้ลองเล่า
ลองลาวเลยดิลองลาวเลย
ให้หน่อย ลองเล่าดู
ลองลาว
เราแต่แกเกิดมาเนอะ
ใช่ใช่ใช่ที่พ่อจำได้อะ
ลองที่พอจำได้
แต่อ่านในประวัติเขานั้น เกิดมาตึกในส่วนเกิดในส่วนจันทร์นั่นในส่วนนาทีคนที่เขาทำไปส่วนจันทร์นั่น
ครับ
เที่ยงก็ว่านะเกิดในส่วนจันทร์นั่น นี่แต่แล้วโลกไปกว้างเด็กตนเลี้ยงว่าในตนเลี้ยงว่าเนี่ยซึ่งพอจะตาหูเอาตอนเลี้ยงโลกไว้ปกว่างโลกเลวมัน โลกของตัวเลี้ยงง่ายนั่นนะ ไม่รู้กี่ร้อย300 48 ปีแล้วเลยสว่า
ค่ะ
นี่ก็ทำครบรวม400 300
400วะ400วะพี่
อ่ะ
400วะว่าไป430
438เจ้าอ่ะ
38
มันตายยัง เอ็นลืม 438อย่างนั้นก็ทำครบ ไอ้นั่น จึงนั่งเล่นเล่นเหลืองโลกบวชตัวเตี้ยคือนั่น นั่งเล่นเด็กมันเด่นมันคือก็รับมันนั่น
นับ
แต่แกเกินที่ตรงนั้นเลยถึงก็ลงมากว้างเด็กตอนนั้นเด็กตอนเรียกมันนั่นนะตอนเด็กไปยั่งอยู่นี่
ครับ
ไอ้ตอนเรียบเดิมมัน กินงูไม่เลวฮะแม่ติงยั่งแม่งแม่งแม่งขึ้น แล้วก็ทำปลาไว้โลขึ้น น้อยตรงนั้นเนี่ยนั่นเด็ดเดียวที่ว่าไข่แก้วไข่แก้ว อย่างเดียดถึงเซตี้ติดเดียเซตี้แต่แรกคนถ้าติดเดียก็ให้ไปช่วยเก็บข้าวดำหน้าก็ไม่ใช่ มาเม็ดมืออายุนมมือนม มือแม่เท้ามือกันอย่างใจคนอยู่เลย
ครับ
คนติดเดียไปเก็บข้าวเนี่ยหน้านุ่มห้นจ้างไอ้เล็กกัน
ค่ะ
นี่วันที่ไรไปเก็บข้าวพาลูกไปพวกเปเลยตอนเมาจะหน้าเปลไปก็เรียกหน้าเปลทุกวันนี่ ถึงงั้นที่ก็มาซื้อหนักตรงนี้เต้นแต่เราเรียนซื้อตรงนี้เต้นหน้าเปลแต่นุก็ไม่ให้เด็กมาทำหน้าเปลตรงนี้
อ๋อครับ
แล้วก็ไม่ให้แต่โรงเรียนซื้อตรงนั้นแต่กันนี่อยู่ตรงนี้แต่ทุกวันนี่ ไปพวกเปลถึงกับแม่ไปเก็บข้าวพอขึ้นเตียงมาถึงมาลูกกินนมในเปลมาถึงหูโน่นพดเป็นเปลอยู่ โน่นพดตรงเปลก็ไม่ได้ทำเปลก็พอก็กาดกาเจ้าเจ้าตีเจ้าเลยกาจุดเทียนเลยกา เอาหูกาให้จะถึงกับลูกแก้วอยู่ในบนพุ่ง
อืมฟังแล้วขน
อ๋อ
แต่วัดก็วาน
พอง ค่ะ
ลูกแก้วอยู่ในบนพุ่ง
นี่ลูกหลานหลวงปู่ทวดนะปาม
ถึงก็เอามาบ้านพอเอามาถึงกับ มาบ้านมาไหว้ไหว้ก็ที่ป่านั้นอยากได้ถึงเอา
อืม
ถึงกับเขากะแกเป็นเจ้าเน่คนนี้นะ เป็นลูกเน่คนนี้แต่เจ้าเน่เอากะถึงยกให้ยกหน้าหลายเลยง่ายเลยเดี๋ยวหมด ถึงเอาไปไหวไม่ได้เจ๊เตียน เอาไปไหวไม่ได้กะ เจ็บใต้ไม่บายกันถึงเอาลูกแก้วมาคืนกันนี่มาคืน หลวงพ่อทวด
อืม ครับ
มาคืนแม่ก็ อย่างนั้นพออยู่ได้กับพอญาเนี้ยก็มากันอยู่โรงเรียนอยู่วัดกันมาอยู่วัดกับ ทานช่วงในวัดที่หลวงปีใหญ่หู ปีแต่ใหญ่หูปีแต่จันเร็วไม่รู้ แต่มาอยู่บวชนี่ในวัดดีหลวงนี่เลย
อ๋อ
บวชนี่เรียนก็ไปเรียนนั่งทื่อไป